มีงบอยู่ ห้าพัน บาท อยากจะได้แท็บเล็ตสักเครื่องหนึ่งที่สามารถใส่ซิมการ์ดได้แบตอึดๆหน่อยใช้งานลื่นๆ เอาไว้เรียนเอาไว้ทำงาน วันนี้มาแนะนำทั้งหมด ห้า รุ่นด้วยกันครับ ส่วนจะมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมเมื่อกดแล้วรับชมพร้อมกันกับผม Dream ZZT Let's go เอาจริงๆในราคานี้นะครับผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นงบประมาณไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่านะครับในงบประมาณที่ ห้าพัน บาทบวกลบนะครับก็จะมีรุ่นที่เกินขึ้นไปเล็กๆน้อยๆนะครับผมเราก็จะพยายามไม่ให้เกิน ห้าพันห้าร้อย บาทโดยประมาณนะครับเพราะว่าเข้าใจทุกคนดีว่าอยากจะได้แท็บเล็ตในราคาคุ้มๆนะครับผมและสามารถใส่ซิมการ์ดโทรเข้าโทรออกรับข้อความ เอส เอ็ม เอส ได้นั่นเองนะครับเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมาสักพักแล้วนะครับนั่นก็คือ Samsung Galaxy Tab เอ เก้า Plus นะครับโดยรุ่นนี้นะครับผมสเปคให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครับความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นะครับผนังหน้าจอเป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี ค่า refresh rate เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ มาพร้อมกับ Android สิบสาม ครับแต่ว่าปัจจุบันนะอัปเดตเป็น Android สิบห้า ได้แล้วนะครับครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันเจ็ด นะครับชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น Snapdragon หกเก้าห้า ห้า จี นะครับเรื่องของกล้องครับให้กล้องหลังมาที่ แปด ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลครับลำโพงให้มา สี่ ตัวด้วยกันนะครับผมส่วนแบตเตอรี่ให้มา เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์นะครับจริงๆน้องเนี่ยเปิดตัวมาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะครับผมประมาณในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเอาจริงๆผมว่ามันก็ถือว่าอยู่กับเรามายาวนานเพราะว่าผมเนี่ยใช้งานน้องมาเยอะมากๆเนี่ยผมผู้ชมสามารถไปดูรีวิวย้อนหลังได้นะครับผมทำคลิปไว้ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับซึ่งราคาเปิดตัวน้องเนี่ยเปิดตัวที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งราคานี้บอกเลยว่าดีมากๆนะครับโดยจะเป็นความจุที่ แรม สี่ กิก Storage หกสิบสี่ นะครับความจุอาจจะไม่เยอะมากนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆแต่ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ว่านี่เป็นรุ่นเดียวนะครับที่รองรับเครือข่าย ห้าจี ในบรรดา ห้า รุ่นที่ผมเอามาวันนี้เนี่ยผมและในด้านของอัปเดตความปลอดภัย patch ความปลอดภัยต่างๆเนี่ยซัมซุงเขาจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความเสถียรการใช้งานที่นิ่งๆเนี่ยผมว่า โอ เอส ของเขาค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับใครอยากจะได้ก็ต้องรีบจับจองหน่อยเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับและถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้สินค้าแท้ประกันศูนย์สามารถจิ้มดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับรุ่นถัดมานะครับผมรุ่นนี้ก็เพิ่งเปิดตัวไปไปไม่นานมานี้เองนะครับผมกับเจ้าตัว Redmi Pad สอง แอล ที อี ครับสเปคเนี่ยน้องจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครับความละเอียดเนี่ยเป็น สองจุดห้า เค นะครับแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ครับรองรับขอบเขตของสี one Million Colors ด้วยนะครับผมโดยรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบห้า เลยครอบทับด้วย HyperOS นะครับชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย Ultra นะครับรองรับเครือข่าย สี่จี หรือว่า แอล ที อี ปกติใส่ซิมการ์ดได้นะครับกล้องหลังให้มา แปด ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าเนี่ย ห้า ล้านพิกเซลลำโพงให้มา สี่ ตัวรองรับ Dolby Atmos ด้วยนะครับผมส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้มา เก้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์กันเลยทีเดียวนะครับผมความจุที่ แรม สี่ กิก Storage หนึ่งร้อย ยี่สิบแปด นะครับผมราคาณตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับจุดเด่นของเขาเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของความละเอียดหน้าจอแล้วก็จอเนี่ยสวยมากๆเพราะว่าความละเอียดถึง สองจุดห้าเค ทุกคนคือมันแบบดีมากๆขนาดหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วปกตินะแต่ว่าความละเอียดเนี่ยจัดเต็มแล้วก็ในเรื่องของสีสันต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าหน้าจอตัวเนี้ย top top ใครที่ชอบดูสื่อดูคอนเทนต์นะครับบอกเลยว่าตัวเนี้ยไม่ควรพลาดเลยทีเดียวส่วนถ้าเกิดว่าใครนะครับผมหาซื้อไม่ได้จริงๆอย่างที่เช่นเคยครับสามารถดูได้ที่ตะกร้าข้างล่างเราเลยนะฮะรุ่นถัดมานะครับผมกับเจ้าตัว Infinix XPad รุ่นนี้ผมก็เคยรีวิวเช่นเดียวกันนะครับสเปคเนี่ยให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี นะ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เหมือนกันนะครับมาพร้อมกับ Android สิบสี่ ครอบทับมาด้วย เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชันสิบสี่ ครับชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับผมก็ใส่ซิมการ์ดได้รองรับ แอล ที อี หรือว่า สี่จี ปกตินะครับโทรเข้าโทรออกได้นะกล้องหลังให้มา แปด ล้านครับส่วนกล้องหน้า แปด ล้านเช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับลำโพง สี่ ตัวนะครับผมซึ่งคุณภาพเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วก็แบตเตอรี่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ครับซึ่งจริงๆน้องเนี่ยเปิดตัวมาได้ไม่นานนี้เองนะครับผมเพิ่งเปิดตัวในปีนี้นี่แหละนะครับผมราคาเปิดมาตอนแรกเนี่ย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่าเห็นราคาน้องเขาน่ารักมากๆนะครับผมจากเดิมเกือบ หกพัน ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาทเท่านั้นเองครับราคานี้ดีมากๆจุดเด่นของเขานะครับก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอที่ลื่นไหลนะครับผมชิปเซ็ตเนี่ยถ้าเทียบกันตรงๆใน rate ราคานี้ Helio จี เก้าสิบเก้า อาจจะไม่แรงเพราะว่า Redmi Pad สองเนี่ยมันให้ Helio จี หนึ่งร้อย Ultra เนาะมันก็จะเป็นตัวที่แรงกว่าเดิมนะครับผมแล้วนี่ก็ต้องยอมรับตามตรงแล้วก็แบตเตอรี่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์จริงๆมันเยอะนะแต่ว่าไอตัว Redmi ก่อนนะเนี่ยมันได้แบบ เก้าพัน มิลลิแอมป์ตัวเนี้ยมันดูแบตน้อยแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือรุ่นนี้เป็นความจุที่ แรม แปด กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก เลยความจุแบบเน้นๆเอาไปใส่เกมเอาไปใส่ข้อมูลต่างๆนะครับเอาไว้เก็บรูปหรือว่าเก็บเอกสารต่างๆผมบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะได้ความจุที่เยอะที่สุดในบรรดาห้ารุ่นที่ผมแนะนำมาแล้วนะครับผมซึ่งราคานี้เนี่ยบอกเลยว่า flash sale สุดๆถ้าเกิดว่าอยากได้ถูกกว่านี้ก็ต้องกดลิงก์ที่ใต้คลิปแล้วนะครับเพราะว่าเป็นสินค้าแท้แล้วก็ได้ส่วนลดพิเศษจากช่องเราด้วยนะครับมาต่อกันที่รุ่นถัดมานะครับผมผมมีในใจเนี่ยสองรุ่นแต่ว่าผมแนะนำเป็นรุ่นนี้แล้วกันครับกับตัว HONOR Pad เอ็กซ์ เก้า ครับโดยรุ่นนี้สเปคนะครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วครับความละเอียดเนี่ยเป็น สองเค นะหน้าจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ครับค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับผมมาพร้อมกับ Android สิบสาม ครอบทับมาด้วย Magic โอ เอส เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง ครับชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็น Snapdragon หกแปดห้า รองรับเครือข่าย แอล ที อี หรือว่า สี่จี ปกตินะครับกล้องหน้ากล้องหลังความละเอียดเท่ากันครับ ห้า ล้านพิกเซลเนี่ยมาพร้อมกับลำโพงสุดโหด หก ตัวกระดับกันเลยทีเดียวโอ้โหบอกเลยว่าโหดจัดแบตเตอรี่นะครับให้ความจุมา เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์จริงๆตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจตรงที่สเปคต่างๆครับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะเวลานี้เนี่ยบอกเลยว่าราคาเนี่ยมันจะต้องเกิน แปดพัน หรือว่าเกิน หมื่น ขึ้นไปนะครับน้องเนี่ยเปิดตัวมาประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับผมซึ่งเปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมปัจจุบันครับคุณผู้ชมเนี่ยไม่ต้องซื้อถึง เจ็ดพัน นะครับโดยน้องเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคา ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ กว่าบาทก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับซึ่งน้องจะเป็นความจุที่ แรม สี่ กิก Storage หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด นะครับจุดเด่นของเขานะครับก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอเนี่ยไหลลื่นสุดพิเศษและที่สำคัญสายคอนเทนต์นะครับผมไม่ควรพลาดเพราะว่าลำโพงให้มากระหน่ำถึง หก ตัว ในเรื่องของมิติเสียงไม่ต้องห่วงครับหรือว่าในเรื่องของความดังตัวนี้มีจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่ผมลังเลจะหยิบมาเพราะว่าน้องเปิดตัวมาใหม่กว่าเจ้าตัว เอ็กซ์ เก้า นะครับนั่นก็คือ Honor X แปด เอ นะครับเป็น Pad เอ็กซ์ แปด เอ นะไม่ใช่ เอ็กซ์ แปด เอ ถ้าเป็น เอ็กซ์ แปด เอ ธรรมดาจะเป็นสมาร์ทโฟนนะ ตัว Pad เอ็กซ์ แปด เอ ตัวเนี้ยความน่าสนใจของเขาก็คือได้ในเรื่องของหน้าจอคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าค่า refresh rate อาจจะไม่สูงเท่านะครับแบตเตอรี่ได้เยอะกว่าด้วย แปดพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับชิปเซตอาจจะเป็นรองเพราะว่าให้เป็น Snap หกแปดศูนย์ นะครับผมแล้วก็หน่วยความจำเป็นความจุเท่ากันเลยก็คือ RAM สี่ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะแล้วก็ราคาเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆนะครับแต่ว่าต่างกันที่เรื่องชิปเซตเนาะเจ้าตัว เอ็กซ์ เก้า จะได้ชิปเซตที่แรงกว่า แล้วก็ได้จอที่ลื่นกว่านั่นเองผมก็เลยหยิบยกมาแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจอยากจะได้รุ่นที่อัปเดตใหม่กว่าเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะครับเพราะว่าเจ้าตัว Honor นะครับ Pad เอ็กซ์ แปด เอ ตัวนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาแล้วก็ใช้เป็น Android สิบสี่ ด้วยจะเป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่านะครับก็สามารถเลือกซื้อเป็นเจ้าตัว Pad เอ็กซ์ แปด เอ ได้นะครับเดี๋ยวแปะไว้ให้ทั้ง สอง รุ่นเลยละกันนะครับมาถึงรุ่นสุดท้ายของเรานะครับผมกับ Huawei MatePad เอส อี สิบเอ็ด ครับสเปคเนี่ยน้องให้ขนาดหน้าจอมา สิบเอ็ด นิ้วครับความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี นะภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ แบบปกตินะครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการเป็น Harmony โอ เอส เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะไม่รองรับ Google นะครับชิปเซตนะครับเป็น Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ นะครับผมประสิทธิภาพเนี่ยบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมาก แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่แรงมากๆ กล้องหลังให้มา แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลครับลำโพงสเตอริโอให้มา สี่ ตัวจัดหนักจัดเต็มนะครับมาพร้อมกับการรองรับซิมการ์ด แอล ที อี หรือว่า สี่ จี ปกตินะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็น power bank ได้นะครับ reverse charge อีก ห้า วัตต์อีกด้วยนะครับผมตัวนี้เนี่ยจริงๆ ตอนเปิดตัวมาราคาก็ดีมากแล้วนะเพราะว่าน้องเนี่ยความจุเริ่มต้นเนี่ยแรมหก กิก storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับราคาเปิดมาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ว่าวันที่ผมดูอยู่เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหราคาน่ารักมากนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยจะไม่ใช่ตัวแรมหกนะแต่จะเป็นตัวแรมสี่ กิกนะครับ storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับราคาปัจจุบันสามารถซื้อได้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับซึ่งราคานี้ดีมากๆนะครับผมความดีงามของรุ่นนี้คืออะไร หนึ่ง รองรับปากกานะครับเป็น Huawei Pencil ที่แบบใช้งานได้ดีและก็ปากกาไม่ใช่กะโหลกกะลานะคือแบบใช้งานได้จริงๆจังๆเลยนะในเรื่องของชิปเซตนะครับผม Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ เนี่ยเคยเป็นชิปเซตของสมาร์ทโฟนในราคา แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทเลยนะซึ่งประสิทธิภาพบอกเลยว่าลื่นมากๆจะเอาไปดูหนังฟังเพลงเล่นเกมลื่นมากสบายๆเลยนะครับผมซึ่งผนวกมาด้วยกับการรองรับปากกาแบบเนี้ยผมบอกเลยว่าการใช้งานต่างๆของเขาเนี่ยยังคงน่าสนใจและก็เด็ดดวงอยู่นะครับข้อสังเกตก็อาจจะเป็นในเรื่องของ Google Service ต่างๆนะครับผมที่เขาไม่ได้รองรับแต่ก็จริงๆมันสามารถโหลดได้นะในแบบแอป Gallery ของเขานะเพราะว่า Huawei Gallery ส่วนใหญ่เนี่ยแอปต่างๆที่เราใช้งานก็สามารถใช้งานได้เกือบหมดแล้วนะครับใครที่ไม่ได้สนใจ Google นะครับตัวนี้น่าสนใจสุดๆเพราะว่ามันใช้งานจริงได้ดีมากๆจริงๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ ห้า แท็บเล็ตจริงๆ ไม่ใช่ ห้าสิบ ผมก็แนะนำไปเผื่อประมาณ หก รุ่นแล้วกันนะครับเพราะว่าก็อาจจะไปเป็นตัวเลือกในการประกอบตัดสินใจว่าเฮ้ยมีงบอยู่ประมาณ ห้าพัน บาทบวกลบเนี่ยแท็บเล็ตสักเครื่องหนึ่งที่สามารถใส่ซิมการ์ดโทรเข้าโทรออกได้เนี่ยมีประมาณไหนบ้างนะครับก็เท่าที่แนะนำมาก็จะมีรุ่นที่รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับรุ่นที่แบบจอลื่นสุดๆ รุ่นที่แบบ balance ครบทุกสายทุกไลฟ์สไตล์ชิปเซ็ตแบตอึดหรือว่าอะไรต่างๆ จอลื่นต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งรุ่นที่รองรับปากกาด้วยเนี่ยบอกเลยว่าครบทุกรุ่นทุกสายทุกไลฟ์สไตล์จริงๆนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับผมหาที่ซื้อไม่ได้หาร้านที่แบบซื้อตามหน้าร้านหน้าตู้ไม่ได้ หรือว่าอยากจะซื้อตามช่องทางออนไลน์ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นสินค้าแท้หรือเปล่านะครับทุกคนเนี่ยสามารถซื้อได้นะครับผมที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับซึ่งจะเป็นสินค้าแท้ประกันศูนย์ไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเกิดว่าผู้ชมนะครับอยากจะมั่นใจก็สามารถจิ้มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับมีครบทุกรุ่นเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับก่อนจากกันคลิปนี้ครับทุกคนเนี่ยอยากจะให้พวกเรานะครับแนะนำเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรบ้างเกี่ยวกับ ไอ ที นะครับผมไม่ใช่เฉพาะแท็บเล็ตอย่างเดียวสมาร์ทโฟนแล็ปท็อปนะครับผมหรือว่าจะเป็นสินค้า ไอ ที อื่นๆ พวก gadget หูฟังต่างๆ หรือว่าอะแดปเตอร์สายชาร์จสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ หรือว่ามีรุ่นอื่นๆนะครับที่เป็นแท็บเล็ตใส่ซิมแล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับและก็ใครนะครับที่เพิ่งมาดูคลิปเราเป็นคลิปแรกฝากกดติดตามทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะไม่ว่าจะเป็นแอปแดงแอปฟ้านะครับตตอจนะครับผมชื่อเหมือนกันหมดเลย ZZT ZIXZESTER นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ออกไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนลาก่อย